เช็ค ข่าวด่วน ต่ออายุบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี หกสี่ เตรียมลงทะเบียนบัตรคนจน และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จริงหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบ
ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับฟังนะครับ วันนี้อยู่กับข่าว สามทีวี อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เนื้อหาในวันนี้ผมก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของบัตรคนจนนะครับ พร้อมเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นะครับ ต่ออายุถึงปี หกสิบสี่ นะครับผมก็คือปีหน้านะครับสำหรับคนเก่านะครับ คนเก่าสำหรับเนื้อหาข่าวในวันนี้นะครับ ก็ใครที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับสำหรับเอ่อเป็นบัตรรุ่นเก่านะครับ ก็เตรียมต่ออายุนะครับ จนถึงปี หกสี่ นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปฟังเนื้อหากันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณเว็บไซต์สยามนิวนะครับผมสำหรับข่าวในวันนี้นะครับผม ก็เฮ้บัตรคนจนพร้อมเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ พร้อมต่ออายุถึงปี หกสี่ สำหรับคนเก่านะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ เตรียมเฮได้เลย จะมีการต่ออายุถึงปี หกสี่ เลยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ก็พร้อมที่จะเปิดรับผู้ที่ต้องการสมัครเอ่อลงทะเบียนรอบใหม่ก็คือ เปิดลงทะเบียนบัตรคนจนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ก็รอติดตามข่าวสารตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อให้คนที่เดือดร้อนจริงๆ ได้รับความช่วยเหลือ หลังจากที่ต้องการเลื่อนเปิดลงทะเบียนออกไปจากสถานการณ์โควิดนะครับผมก็จริงๆรัฐบาลก็ได้เคยคิดจะเปิดโอกาสที่จะลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ก็คือรอบที่สองครับ เคยคิดจะเปิดแล้วนะครับ แต่ว่าเกิดเหตุการณ์โควิดซะก่อนนะครับ ก็เลยทำให้ต้องเลื่อนออกไปนะครับผมในส่วนนี้ โดยล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยว่านายลวรณแสงสนิทนะครับ ผู้อำนวยการสร้างสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสคสนะครับ ขออภัยครับ สคสสคนะครับผมกล่าวว่า กรณีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับผมเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นะครับ เดิมจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ในเดือนเมษาถึงพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผม แต่นะครับจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ จึงทำให้ต้องเลื่อนออกไปนะครับ ก็คืออย่างที่ผมกล่าวข้างต้นนะครับ ก็คือคุณลวรณแสงสนิทนะครับ หรือเอ่อสสคนะครับเขาเคยจะเปิดให้ลงทะเบียนเอ่อบัตรสวัสดิการรัฐและบัตรคนจนนะครับผมก่อนหน้านี้นะครับ ก็แต่ว่าเกิดเหตุซะก่อนนะครับผม แต่เมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงนะครับ คุณลวรณแสงสนิทนะครับ ก็ได้จะเสนอรัฐบาลนะครับ ให้เปิดลงทะเบียนรอบใหม่ทันทีนะครับ ตรงนี้ต้องรอสถานการณ์โควิดคลี่คลายก่อนนะครับ ถึงเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่นะครับ เพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในระบบ เพื่อให้คนที่เดือดร้อนจริงๆ ได้รับความช่วยช่วยเหลือนะครับ ในส่วนนี้ ก็ในเดือนกันยายนนี้นะครับผม รัฐบาลจะยังสนับสนุนเงินสวัสดิการพื้นฐานอย่างต่อเนื่องนะครับผม ในส่วนค่าใช้จ่ายนะครับผม ที่เกี่ยวกับอุปโภคบริโภค เช่น ค่าน้ำ ค่าประปา จำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนนะครับผม ค่าไฟไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับผม ส่วนค่าแก๊ส แอล พี จี หรือก๊าซหุงต้มนะครับ จำนวน สี่สิบห้า บาทต่อคนนะครับ โดยต้องไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานนะครับผม ในส่วนนี้ ต่อมานะครับ รัฐบาลได้ตั้งงบประมาณไว้นะครับสำหรับผู้ที่สนับสนุนสวัสดิการพื้นฐานเหล่านี้ไว้แล้วด้วยนะครับ โดยในแต่ละปีนะครับ สสคครับจะได้รับงบประมาณปีละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาท ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนจะมีให้สวัสดิการเพิ่มเติมจากเดิมหรือไม่นั้นนะครับ สสคนะครับ ขอดูตัวเลขผู้ที่ลงทะเบียนรอบใหม่ว่าจะมีทั้งหมดจำนวนเท่าใดนะครับ ก่อนจะกำหนดเพิ่มสวัสดิการแห่งรัฐใดๆนะครับผม ในส่วนนี้ ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาปรับลดเป้าจัดเก็บรายได้ของกรมภาษีนะครับ อาทิเช่น กรมสรรพสามิต กรมสรรพากร และกรมศุลกากรนะครับ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เดิมตั้งเป้าเก็บไว้ได้ก็คือ สองจุดแปดเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับ เนื่องจากปีนี้กรมบัญชีภาษีได้ออกมาตรการดูแลเศรษฐกิจในช่วงที่สถานการณ์โควิดแพร่ระบาดนะครับผม อย่างไรก็ตาม เรื่องฐานะการคลังที่เป็นสิ่งของกระทรวงการคลังนะครับ ต้องติดตามดูแลให้ผู้ที่สามารถจัดการบริการได้นะครับ ในส่วนนี้สำหรับปีนี้นะครับ เป็นปีที่ไม่ปกติเพราะเชื้อไวรัสโควิดแพร่ระบาดดังนั้นนะครับ จะคาดหวังให้รายได้ภาษีเป็นเหมือนเดิมก็เป็นไปไม่ได้นะครับ รัฐบาลจะต้องใช้เครื่องมือเอ่อการคลังนะครับ ในการดูแลเศรษฐกิจ โดยสิ่งที่กระทรวงการคลังได้ดำเนินการหรือการลดภาษีบางตัว หรือการเลื่อนจ่ายภาษีออกไปนั้น เพื่อให้เกิดสภาพคล่องของธุรกิจนะครับ และทำให้ประชาชนมีเงินหมุนเวียนในมือนานที่สุดนะครับผม ก็ในส่วนนี้คุณลวรณหรือสสคนะครับ ได้กล่าวเอาไว้ ก็สรุปสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คือ ผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนของอันเก่าอยู่นะครับ ตัวเก่าอยู่ ก็เดี๋ยวจะมีการต่ออายุนะครับ เพื่อเก็บฐานข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ในปี หกสี่ นะครับผมเพื่อให้ได้ใช้บัตรตรงนี้ต่อไป ก็รอติดตามข่าวสารสำหรับเรื่องนี้กันได้เลย ถ้ามีอัปเดตอะไรข่าว สามทีวี จะมาอัปเดตให้นะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอเนื้อหานี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ